ต้นอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KR lifestyle คนไทยใน sweden วันนี้เราขอแนะนำบีโกเนียใบหนาม บีโกเนียชนิดนี้เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกค่ะ เราได้เดินทางไปที่สวนในตำบลเล็กๆในประเทศ sweden นะคะ เราก็เจอต้นไม้น้องใหม่ที่เขาเพิ่งนำมาวางสดๆร้อนๆเลยค่ะ เขาชื่อว่าบีโกเนีย เราถามชื่อเขาก็ไม่รู้จักค่ะ รู้แต่ว่าบีโกเนีย เราก็เลยตั้งชื่อให้นะคะว่าบีโกเนียใบหนาม เขามีความสวยงาม ใต้ใบเขาจะเป็นหลุมๆอะค่ะ เป็นหลุมจากหนามที่เขาโผล่ขึ้นด้านบนใบนะคะ สวยสีชมพูหวานเลยค่ะ ใครทราบชื่อจริงๆก็บอกชนิดเราหน่อยนะคะ เรารู้แต่ว่าเขาเป็นบีโกเนียค่ะ บีโกเนียต้นนี้เนี่ย ราคาก็น้องใหม่นะคะ ราคาก็อยู่ที่หลัก ขึ้นหลักพันนะคะ 1,000 บาทที่ประเทศ sweden นะคะ แต่ถ้าที่เมืองไทยเราหาตามเว็บไซต์ยังไม่พบนะคะ นี่เป็นต้น ใบอ่อนๆที่แตกออกมานะคะ ก็จะมีปุ่มหนามเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีขนเส้นขาวๆค่ะ ก้านใบเขาก็จะเป็นสีออก แดงชมพูนะคะ แดงเข้มนะคะ หลังใบเขาจะเป็นเมื่อโตแล้วเนี่ยหลังใบเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็มีหนามปุ่มขึ้นเต็มบนใบเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูไปหลายคนอาจจะรู้สึก <laughs> น่ากลัวแต่เราว่าเขาแปลกดีค่ะ แต่ว่าเราคงไม่ซื้อต้นนี้มาเลี้ยงนะคะ <laughs> เราเลือกต้นอื่นค่ะ <laughs> แต่เขาก็มีความแปลกค่ะ ก็เลยเก็บมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ สำหรับสายพันธุ์บีโกเนียก็เป็นที่นิยมน่าจะทั่วโลกเลยค่ะ บีโกเนียเนี่ยจะมี มากกว่าพันสายพันธุ์นะคะ มากกว่าพันชนิดนะคะ ชนิดที่เรากำลังชมนี้เป็นชนิดใบสวย นะคะ แล้วก็มีหลายชนิดที่เป็นชนิดใบดอกที่ออกดอกนะคะ ไว้เชยชม ชนิดนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นดอกของเขานะ แต่ว่าเป็นชนิดที่นิยมเป็นไม้ใบประดับนะคะ การดูแลก็จะเหมือนบีโกเนียทั่วๆไปสำหรับบีโกเนียที่ชมอยู่เขาจะชอบอยู่ในร่มนะคะ ก็ไม่ให้โดนแสงแดดจัด ก็ชอบที่จะมีแสง แต่ไม่ใช่แสงแดดโดยตรงค่ะ การเลี้ยงดูก็ไม่ยากค่ะ เหมือน บีโกเนียชนิดใบอื่นๆที่ มีวิธีการดูแลก็คือการให้ดินก็เป็นดินโปร่ง ระบายอากาศระบายน้ำได้ดีค่ะ ต้องไม่ให้น้ำแช่ขัง การให้น้ำก็ดูจากลักษณะของดินให้แห้งสักนิดนึงถึงจะให้น้ำนะคะ แล้วก็ไม่ให้มากเกินไปค่ะ บีโกเนียใบหนามก็ดูแปลกน่ารักไปอีกแบบนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ และพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ